วันนี้ Peneak_Channel ก็พาเพื่อนทุกคนนะครับ มาอยู่ที่ถนนคนเดินโพธารามนะ วันนี้ก็พามาอยู่กับร้านคอหมูย่างแซ่บแตกซิดนะครับ วันนี้ต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราพยายามแก้คลิปนี้หลายรอบเลยนะครับ เพื่อจะให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าที่ตลาดเนี้ย เขามีเขาเรียกอะไรอะ ดนตรีเปิดหมวกครับ ก็จะทำให้เสียงผมต้องขอฝากผลิตภัณฑ์ยันฮีคอรินพัทจากโรงพยาบาลยันฮีด้วยนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมความหิวนะครับ แล้วก็กระชับสัดส่วนนะครับ แล้วก็ทำให้เราอิ่มนานนะครับ วันนี้ Peneak_Channel ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็ร้านนี้ก็ยังไงก็ยังเป็นขวัญใจของถนนคนเดินโพธารามนะครับ เป็นร้านที่ผมยืนยันว่ารสชาติแซ่บจริงๆนะครับ กับความอร่อยของร้านนี้นะครับ ผมติดใจมากกับยำคอหมูย่างอันเนี้ย โหคือรสชาติอะมันซีดซาดดีเลยครับบอกเลย ผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับ ถนนคนเดินโพธารามนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ แล้วฝากไว้ด้วยกับร้านน้อง ท่านนี้นะครับ ที่ขายยำคอหมูย่างไส้ย่างนะครับ สามารถทำเป็นลวกจิ้มเอ้ยทำเป็นจิ้มก็ได้นะครับ หรือว่าเอาทำเป็น ลาบน้ำตกก็ได้นะครับ อร่อยทั้งสองแบบเลยนะครับ ร้านนี้น้ำจิ้มทำสดๆใหม่ๆครับเนี่ยปรุงกันถุงต่อถุงเลยแบบนี้เลยนะครับ ไส้ย่างน้องบอกเลยว่าถ้าจิ้มนะครับเอาไว้จิ้มแบบ ให้น้องทำน้ำจิ้มให้นะครับอร่อยมากเลยน้ำจิ้มตัวของน้องเนี่ยครับบอกเลยว่า ไส้ย่างนี้เด็ดจริงๆเลยครับ สรุปว่าคลิปนี้ผมพยายามแล้วนะครับผมก็ต้องมาพากย์เสียงนะครับ อยากให้ผู้ชมนะครับรับชมด้วย เสียงบรรยากาศแต่ว่าผมเสียดายคลิปครับคือเราไปถ่ายน้องแล้วนะครับตอนนี้ติดติดปัญหาคืออ่ามีดนตรีเล่นอยู่หลังร้านนะครับวันนี้ผมก็คือขออนุญาตนะบรรยายให้ผู้ชมได้รับชมนะครับดูบรรยากาศรูปไปนะแล้วฟังเสียงผมเอาแล้วกันนะครับ คือน้องขายแบบ คือง่ายว่าน้องร้านนี้เป็นน้องที่ขายดีมากๆเลยนะครับไป Channel ไปทีไรก็ต้องไปอัปเดตให้ดูนะครับแล้วก็น้องคนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นทำกินนะครับอร่อยครับคือทำฝีมือมากเลยแล้วก็ทำแบบใจเย็นนะครับไม่ไม่รีบร้อนคือยำยำก็เรียกว่าเอ่อ อะไรอะหม้อต่อหม้อกระทะต่อกระทะหรือว่า กระมังต่อกระมังกันเลยนะครับ แล้วก็มะนาวเนี่ยน้องจะเป็นเทคนิคของมะนาวคือน้องจะบีบสดทุก ทุกอันเลย น้องจะไม่ไม่บีบไว้นะครับ น้องบอกว่ารสชาติความหอมมันต่างกันนะครับ ระหว่างบีบสดกับเตรียมไว้นะครับ ลูกค้าที่มาก็ยินดียอมรอกันนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับ ถนนเดินคนถนนคนเดินโพธารามนะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ถึงประมาณสามทุ่มนะครับ ที่ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ติดเขาเรียกว่าอะไรหาดทรายขาวโพธารามนะครับ เราปักขีดไว้ให้ผู้ชมแล้วนะครับ ท่านใดที่จะไปเที่ยวไปชิมอาหารไปหาของอร่อยที่นี่นะครับ มีเยอะมากมายเลยครับ ตลาดนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ของกินของใช้นะครับ เสื้อผ้านะครับ มีหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปอุดหนุน น้องๆด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายร้านเลยที่ผมไปเคยไปถ่ายไว้อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผู้ชมที่รับชมอยู่ขณะนี้นะครับ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆเลยนะครับ สลับกันมาครับ นี่ขนาดช่วงเพิ่งจะเริ่มตั้งร้านนะไม่นานนะครับ แต่คนจะเดินเยอะประมาณสักทุ่มหกโมงทุ่มหนึ่งคนจะเยอะมากนะครับ นี่ผมก็ได้สั่งกลับบ้านนะสั่งแบบว่าเอาไปกินที่บ้านนะครับ <laughs> เอาไปกินที่บ้านแล้วสั่งให้แบบ แยกแยกแบบยังไม่ยำครับเอาไปยำเองนะครับแค่ให้น้องปรุงน้ำไปให้นะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดการเซ็งนะครับ ร้านนี้อร่อยมากนะครับ กินยังไงก็ยังแซ่บเหมือนเดิมนะครับ กับกาเอ่อคอหมูย่างร้านนี้นะครับ แซ่บแซ่บนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับ ลูกค้ายังเข้าไม่หยุดนะครับ ลูกค้านะครับนอกจากแม่ค้าสั่งทำยืนทำตลอดเลยนะครับ ลูกค้าจะเข้าเรื่อยๆร้านนี้นะครับ ไม่ถึงกับลุมแต่เรื่อยๆ แต่ว่าช่วงมืดๆจะโดนลุมนิดนึงนะครับ นี่ผมต้องพยายามแก้ไขนะครับ เพราะว่าเสียงเพลงดังมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมพยายามจะลงแล้วแต่ติดลิขสิทธิ์ตลอดเลย ผมต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการแก้เสียงกันนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะทำให้ผู้ชมรำคาญต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้องร้าน ยำคอหมูย่างนะครับแซ่บแตกซิกด้วยครับที่เราได้มาถ่ายทำวันนี้นะครับ ก็ Peneak_Channel ขอตัวกลับก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากร้านน้องไว้ด้วยอีกหนึ่งร้านนะครับท่านใดที่มาเที่ยวถนนคนเดินโพธารามนะครับแวะมาอุดหนุนน้องด้วยนะครับร้านนี้อร่อยจริงนะครับการันตีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ครับ Peneak_Channel ก็ต้องขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ควบคุมน้ำหนักนะครับ ของยันฮีคอรินพัทนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนัก ควบคุมควบคุมความหิวนะครับ แล้วก็กระชับสัดส่วนนะครับทำให้เราอิ่มนานนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวขอฝากไว้ด้วยกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ จัดซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ เรามีลิงก์ลงให้ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ